ลำไส้ใหญ่ถือเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่เหมือนบ่อพักของเสียค่ะ ก่อนที่ร่างกายจะขับถ่ายเอาของเสียเหล่านั้นออกไป ร่างกายเราสร้างอวัยวะต่างๆ ให้มีหน้าที่และทำงานอย่างเป็นระบบ โดยหากที่อวัยวะทุกส่วนทำหน้าที่ตามปกติแล้ว กระบวนการล้างพิษก็คงเป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นสำหรับเราค่ะ แล้วรู้หรือไม่คะว่า สาเหตุมากมายที่ทำให้คุณไม่สามารถขับถ่ายของเสียได้ตามปกติ ผลจากการเลือกกินอาหารประเภทเนื้อสัตว์ และก็ไขมันที่มากเกินไปนั่นเองค่ะ ภาวะความเครียดจากการทำงาน หรือความเร่งรีบของวิถีชีวิตคนเมือง สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้กระบวนการทำงานของร่างกายของเราเนี่ยผิดปกติไปค่ะ จนบางครั้งเราก็ไม่สามารถขับถ่ายอุจจาระตามปกติเองได้ ด้วยเหตุนี้นะคะ กากอาหารที่ตกค้างในลำไส้มีปริมาณมากที่ร่างกายจะต้องกำจัดแต่เมื่อเราละเลยหรือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ทำให้ของเสียเหล่านั้นตกค้างอยู่ในลำไส้นะคะ
แต่
และเมื่อลำไส้ใหญ่เนี่ยบีบรัดดูดน้ำจากกากของเสียที่ตกค้าง ก็จะดูดซึมเจ้าของเสียและเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเราค่ะ อุจจาระที่ตกค้างก็จะยิ่งแข็งตัวมากขึ้น ทำให้ระบบขับถ่ายเกิดความผิดปกตินั่นเอง อุจจาระตกค้างเป็นผลให้เกิดพิษ ซึ่งแสดงออกทางผิวพรรณใบหน้า และยังเป็นสาเหตุสำคัญให้เกิดโรคร้ายโดยเฉพาะน้องมะลำไส้ใหญ่ โดยในทางการแพทย์ทางเลือกเชื่อว่ามีสมุนไพรไทยบางตัว มีฤทธิ์กระตุ้นการขับถ่าย และช่วยให้ผนังลำไส้ซึ่งได้รับคราบไขมันจากการกินอาหารประเภทผัดทอดมาเป็นเวลานานนี้นะคะ ได้ทำความสะอาด สมุนไพรเหล่านี้มีผลในการช่วยให้คราบไขมันที่เกาะตัวอยู่ที่ผนังลำไส้หลุดลอกออกมา ช่วยให้ลำไส้ทำงานดูดซึมสารอาหารและทำงานได้ดีขึ้นเพราะผักปัดวันนี้เลือกใช้กระเจี๊ยบเขียวที่มีเมือก
โดยเฉพาะ
ช่วยให้กระเพาะและลำไส้ทำงานได้อย่างเต็มที่ ยังมีคุณสมบัติเป็นยาระบายอ่อนๆ อีกทั้งยังมีบีทรูท แก้วมังกร สับปะรด แล้วก็กล้วยน้ำว้าล้วนแต่มีประโยชน์แทบทั้งสิ้นค่ะ